สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตือนให้ระวังด่วน ซินแสมาศผ่าดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชี้ดวงมีอำนาจ มีคุณธรรม แต่ต้องระวัง ซินแสมาศเปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชี้ดวงมีอำนาจ มีคุณธรรม มีธาตุทองมาก4ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งถึง3ตัว พร้อมเรื่องที่ต้องระวัง วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 เพจ Facebook ของอาจารย์มาศที่ชื่ออาจารย์มาศซินแสฮวงจุ้ยระดับโลก ได้โพสต์ทำนายดวงของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ 5 กันยายน 2523 ไม่ทราบเวลาเกิด ตามวิชาดวงจีน คุณพิธาเป็นคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสง เหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่าง ประกายวาววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษ มีเสน่ห์ บุคลิกน่าจดจำ หรูหรา และมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจ คนที่มีคุณธรรม เกลียดความชั่วร้าย มีไหวพริบสติปัญญาดี พูดจาฉะฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อหัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเนผลที่จะตามมา ศึกษาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึง4ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งอีก3ตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิด ก็สามารถระบุได้ว่า เป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งมีธาตุให้คุณจะเป็นธาตุไม้และน้ำ ที่หลักปีเกิดจะใช้ดูเรื่องภูมิหลังวัยเด็ก และเรื่องทางไกล มีธาตุทองหยาง2ตัวที่เป็นดาวคู่แข่ง ทองหยินกับทองหยางถือว่าเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่า หรืออัญมณี ส่วนธาตุทองหยางคือ เหล็กโลหะใช้งานเป็นเครื่องมือและอาวุธ จึงมีบุคลิกคือรวดเร็วแข็งแกร่งชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ในวัยเด็กจึงเป็นคนหัวแข็งชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ใช้ความรุนแรง และต้องแยกออกจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งคุณพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเด็กเกเรจนครอบครัวต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศ ปัจจุบันถนนชีวิต 10 ปีของคุณพิธาเดินธาตุดิน แสดงถึงภาระความกดดัน งานหนัก ปัญหาเอกสารสัญญา ขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ มาพร้อมกับธาตุน้ำ คือคำพูดดี การแสดงออกดี มีความก้าวหน้า เข้ามาภาคีพิเศษกับวอกในดวง และเดินที่เลือกตั้งเป็นมะโรง ก็เกิดเป็นซุปเปอร์น้ำ ซึ่งเป็นธาตุที่ให้คุณกับดวงอย่างยิ่งยวด จึงจะได้รับการสนับสนุนจากมหาชน ชนะการเลือกตั้งเหนือความคาดหมาย ปีนี้พลังงานมาพร้อมกันทั้งน้ำ และเถาะธาตุไม้ จึงเป็นปีแห่งความสำเร็จก้าวหน้า ได้รับการช่วยเหลือ คำพูด เดินทาง และการแสดงออกดี ผลิดอกออกผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ เดือนที่เลือกตั้งก็ส่งเสริมดวง ไฟหยางที่หมายถึงได้อำนาจเข้ามาภาคีกับเจ้าตัว ทองหยินส่องสว่าง เปล่งประกาย ได้สถานภาพ มีความก้าวหน้าทางการงาน มีคนส่งเสริม สนับสนุนเข้ามา และมีไตรภาคีน้ำจากเดือนมะโรงเข้าภาคีกับไวยจร หลักดวงที่ฐานการงานและผู้ใหญ่ เดินทางไกลดีจึงได้รับการตอบรับจากแคมเปญคาราวาน 5 สายที่ผ่านมาเป็นอย่างดี อีกทั้งวันเลือกตั้งก็เป็นธาตุน้ำมาพร้อมวอก ถึงแม้จะมีการแข่งขันแข่งแย่งกัน แต่ก็สามารถนำพาความสำเร็จเข้ามาได้ในที่สุด แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ เดือนจรกำลังจะเข้าสู่ดินหยินนั่งมาแม อันหมายถึงความอึดอัดที่กดดัน ปัญหาเอกสารสัญญาผิดพลาด ความวุ่นวายกับผู้มีอำนาจ ความมั่นใจผิดๆ ตัดสินใจผิดพลาด ต่อเนื่องกับเดือนถัดไป เป็นทองหยางนั่งวอก ดาวคู่แข่งที่แข็งแรงสุดๆ เข้ามาจะถูกรังแก แย่งชิง ทำร้ายให้เสียหาย งานนี้คงต้องเอาใจช่วยท่านว่าที่นายกคนใหม่กันเยอะๆซะแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ